แค่แกล้งว่าเธอนั้นมันธรรมดา
มาลองแต่งเพลงดีกว่า เพลงมีส่วนประกอบจากต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
ไส้อ่อน เซี่ยงจี๊กระเทียมเจียวและเลือดหมู
ต้องมีคำพวกนี้อยู่ในเนื้อในเพลงใช่ไหมครับ
อยู่ในเนื้อ ใช่
เราแต่งเป็นฮิปฮอปไหมพี่ คิดไม่ออกจะอ้าวไว้ก่อนไส้อ่อน ถ้าคุณยังไม่ง่วงนอน คุณก็กลับไปพักผ่อน
เอาทำนองเพลงมึงมาดัดก็ได้
ไส้อ่อนได้สักที ผม
เอาเพลง
เอาเพลงผมมาเป็น adapt ใช้แล้วกันนะครับ
ใช้เลยครับ
แต่ฉันจะเป็นเสียงจีที่ดีเป็นเสียงจีที่ดี คอยกระเทียมเจียวและไส้อ่อนอย่างหวังดีจะเป็นเสียงจีที่ดีหยุดแค่นี้จริงๆและยังหวังดีเสมอต้มเลือดหมูต่อไป
ไม่ได้นะ ได้ แต่งเพลงนี้ให้เสร็จเอาไปใช้ในร้านต้มเลือดหมูจงเจริญ
ในร้านต้มเลือดหมู
ขอฝากนะครับซีรีส์อายุมั่นขวัญยืน
ครับทุกวันพุธนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง WeTV นะครับเท่านั้นนะครับ
ต้มเลือดหมูจงเจร
จงิเจริญวู้
ญ